ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะพบกันวันนี้เป็นคลิปที่2นะคะคลิปที่2คลิปแรกผ่านไปแล้วนะคะเป็นผ้าซิ่นแต่วันนี้คลิปต่อไปจะเป็นกระโปรงนะคะแล้วก็วรดาขอนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องแบบนี้นะคะผ้าคลุมไหล่พื้นใหญ่นี้นะคะ AA Premium นะคะปกติพื้นละ900 บาทและขายจัดโปรช่วงนี้พื้นละ580 บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักทายดูในคลิปได้นะคะสินค้าผ้าสีตะกอทุกผืนนะคะเนื้อนิ่มนะคะผืนนี้ก็ว่างนะคะหากท่านใดสนใจอยากไปฝากไปต้อนก็ทักมานะคะเป็นครามแท้ของสกลนครนะคะและเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะวันนี้อากาศดีนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายอากาศดีเมื่อเช้าก็ยังฝนตกอยู่นะคะมีอากาศแจ่มใสเราก็จะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะวันนี้คลิปนี้ขอยกเป็นกระโปรงนะคะในราคามิตรภาพเพิ่งได้มานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระโปรงไม่อัดกาวนะคะไม่อัดกาวเอวสมอกนะคะเอวสมอกด้านหลังใส่ได้ตั้งแต่เอว 25 ถึง 35 นะคะเราจัดโปรให้นะคะอันนี้จากตัวละ 1,100 เราขายเพียง 900 บาทเท่านั้นนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะตัวละ 900 บาทเท่านั้น number 1นะคะวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายใส่สบายนะคะเป็นผ้าไม่ซับกาวนะคะผิวใส่สบายนะคะเพียง 900 บาทเท่านั้นนะคะเราจัดโปร 900 บาทนะคะ และต่อมาเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ปกติ 1,200 บาทนะคะเพราะว่าเพิ่มตีนจกตรงนี้นะคะแต่เราจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ950 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะคะเอวใส่ได้เหมือนกันนะคะ 25-35 นะคะวันนี้เราจัดให้เลยนะคะจัดสรรให้เลยนะคะวันนี้จัดสรรให้ท่านมิตรภาพนะคะ950 บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาซื้อไปฝากคุณแม่ก็ได้นะคะใส่สบายใส่ไปวัดก็ใส่ง่ายใส่กับเสื้อผ้าคามก็ได้ใส่เสื้อแบบวรดาใส่นี่ก็ได้นะคะใส่แบบสบายๆนะคะเพียง950 บาทเท่านั้น ลายมีตีนจกมีอยู่2ตัวนะคะ เพราะวรดาได้มา6ตัว FC รับไปแล้วนะคะเพราะท่านสั่งจองไว้นะคะลายนี้ก็สวยนะคะลายนี้ก็สวยงามแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันจริงๆนะคะสินค้าเราขายตรงปกขายด้วยความจริงใจนะคะสินค้าของเราพร้อมส่งนะคะท่านทักทายเข้ามาได้นะคะท่านต้องการพื้นไหนอันไหนนะคะหรือแม่ๆไม่มีไลน์ก็โทรมาบอก EP ขอความเมตตาให้ท่านดู EP ดีๆนะคะเพราะ EP ตอนนี้เป็น EP ที่1,000 กว่าแล้วขอดู number นะคะวรดาจะสามารถเปิดเช็คให้ท่านได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะโทรหาวรดาได้เลยนะคะอันนี้ number 3นะคะ950นะคะแต่งตีนจกด้วยนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นผ้าอันเดียวกันแต่ว่าเราตัดเป็น5ส่วนนะคะ5ส่วนอันนี้เราขอจัดโปรนะคะ800 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะอันนี้ยกเป็น number 4เอวใส่ได้28ถึง35เช่นกันแต่ถ้าคนหุ่นแบบวรดานี่พอดีเลยนะคะคนเตี้ยนะคะคนเตี้ยละหงแบบนี้ใส่ได้นะคะใส่พอดีเลยนะคะเขาเรียกว่าเตี้ยละหงนะคะสวยงามเหมือนกันสีชมพูนะคะ ยกให้ท่านเลย800 บาทนะคะได้แต่ค่าช่างค่าผ้านะคะวรดาไม่ได้กำไรนะคะแต่อยากขายลดหลั่นรูดให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ FC ที่รักของวรดาทุกท่านนะคะ ต่อมาอีกนะคะเป็นตัวนี้สวยงามนะคะสวยงามเพิ่งตัดมานะคะเป็น A นะคะ A ไม่บานมากนะคะ A ไม่บานมากตัวนี้ L 32นะคะลายเสียบสวยงามนะคะปกติกระโปรงอันนี้ขายผืนละ 1,500 นะคะแต่วรดาขอจัดโปรให้ท่านพิเศษเพียง 1,100 บาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายเข้ามาเลยนะคะ 1,100 บาทหรือหากท่านเอวไม่พอดีสามารถตัดใหม่ได้นะคะ A เหมือนกันนะคะ A ใส่สบายไม่ใช่ A บานนะคะ A พอดีงามตัดด้วยผ้าเข็นมือเรียบร้อยนะคะเราจัดโปร 1,100 บาทนะคะปกติแล้วตัวนี้ต้องขายผืนละ 1,600 นะคะเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะอันนี้ขอยกเป็น number 5นะคะสวยค่ะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะจัดโปรให้เลยนะคะสวยค่ะ 1,100 บาทนะคะ number 5ต่อมานะคะต่อมาเป็นกางเกงนะคะกางเกงตัวนี้นะคะเพิ่งตัดมาใหม่เลยนะคะให้ FC ดูดีๆนะคะว่าท่านชอบไหมเอว25ใส่ได้ถึง35นะคะตัวนี้เป็นผ้า สีตะกอลายลูกแก้วนะคะเราจัดโปรไปเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะสินค้ามีลายละตัวสินค้ามีลายละอันนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะสวยทุกตัวนะคะ number 6นะคะ ต่อมาเป็นลายนี้นะคะลายผีเสื้อสวยสีครามน้ำทะเลครามน้ำหนึ่งนะคะเอวใส่ได้25ถึง35เช่นกันเราก็จัดโปรนะคะตัวนี้นะคะจัดโปรนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะตัวนี้นะคะจัดโปรให้เลย number 7นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามาตรฐานนะคะยกช่อยกดอกสีตะกอซับกาวเรียบร้อยจัดโปรเพียง 1,200 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะคะเอว32ของเรานะคะอันนี้เอวรูดต่อสะโพกนะคะปกติตัวนี้ขายนะคะขาย 1,500 บาทอันนี้เอว32แต่วรดาขอจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะพิเศษ 1,000 บาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทจัดโปรนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะเราจัดโปรเช่นกันนะคะจัดโปรให้เลยนะคะอันนี้เป็นกระโปรงทรง เอหน้าย้วยหลังสวยงามนะคะเอว30นะคะตัวนี้วรเอว32เหมือนกันวรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะพิเศษ 1,000 เดียวเท่านั้นนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจัดโปรให้เลยนะคะหากท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ในวันนี้นะคะเป็นคลิปที่2เราก็จัดโปรให้ท่านเป็นผ้าสำเร็จรูปเป็นผ้าแปรรูปนะคะเรียกว่าเป็นผ้าแปรรูปนะคะผ้าแปรรูปจัดลดราคาให้ทุกท่านนะคะหากท่านต้องการอยากได้ผ้าก็มีอยากท่านเป็นกระโปรงก็มีนะคะทักทายกันเข้ามานะคะวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้สินค้าของเราสวยทุกชิ้นทุกอันนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการอะไรทักทายกันเข้ามานะคะสินค้าของเราพร้อมส่งให้นะคะพร้อมส่งตรงหน้าปกด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรได้แต่คำว่าขอบพระคุณ แล้วก็ฝากดูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ